สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การซ่อมตู้เย็น สอง ประตูนะครับ ตู้เย็นตัวนี้มีอายุการใช้งานมาแล้ว สิบสอง ปีนะครับ เป็นของบริษัท ทีนี้ผมจะแชร์ประสบการณ์คือว่า ประตูข้างบนเย็นนะครับ แต่ว่าประตูข้างล่างมันไม่เย็น สาเหตุเกิดจาก ประตูข้างบนเป็นน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเลยนะครับ คือในช่องข้างบนนี้จะมีคอยล์เย็นนะครับผม คอยล์เย็นจะอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ตรงแผ่นพลาสติกกั้นตัวนี้นะครับ พอมันเป็นน้ำแข็งปุ๊บ มันจะไปอุด ช่องระบายลมไอเย็นนะครับ ไอเย็นจาก ช่องประตูบนนี้ลงไปข้างล่างนะครับ มันจะเป็นน้ำแข็งเกาะตรงนี้ครับ เกาะทั้งหมดนี่แหละ แต่มันจะไปอุดรู รูลมตรงนี้นะครับ ทำให้ลมเย็นไอเย็นจากข้างบนลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือละลายน้ำแข็งตัวนี้ ละลายน้ำแข็งนะครับ อาจจะอาจจะเปิดประตูแล้วก็พัดลมเป่า ถ้าพัดลมเป่าก็อาจจะใช้เวลาข้ามคืนข้ามวันนะครับ ถ้าง่ายๆก็คือแกะฝาออกมา แกะ พลาสติกออกมาแล้วก็ละลายน้ำแข็งนะครับ เอาน้ำน้ำเย็นละลายหรือว่าน้ำร้อนลวกก็ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ ตัวนี้ผมซ่อมซ่อมมาสองครั้งนะครับ ครั้งแรกอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง ก็ละลายน้ำแข็งอีก ครั้งนี้อยู่ได้นานครับผม ยังไม่มีปัญหา ทีนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมจะแนะนำคือ ปัญหาที่เกิดคือประตูล่าง มันปิดไม่สนิทนะครับ ทำให้ประตูบนหรือว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก จนเกิดเป็นน้ำแข็งนะครับ ที่จริงตู้เย็นรุ่นนี้จะไม่มีน้ำแข็งนะครับ แต่พอ มันทำความเย็นไม่ถึงจุดที่ตั้งไว้ ก็เกิดเป็นน้ำแข็งเกาะที่คอยล์เย็นนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะบอกคือการทำให้ประตูมันปิดสนิทนะครับผม ก็คือการหาไม้นะครับ ไม้มาลอง อันนี้อันนี้เป็นไม้แผ่นยาวเป็นหน้านะครับ นี่ครับ จะทะลุฝั่งนี้นะครับ ตู้เย็นมันก็เลยจะเกิดการเอียงๆนะครับ มันจะเอียงนะครับ พอเอียงปุ๊บ น้ำหนักจากฝาตู้เย็นนะครับ ที่เราเปิดปุ๊บเนี่ย สมมุติเปิดค้างไว้ มันก็จะปิดเอง โดย น้ำหนักนะครับ โดยน้ำหนักของมันก็จะปิดไปเองนะครับผม ตัวนี้จะแก้ปัญหาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ